ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเซียนอ้วนนะครับสิมาแนะนำ การกรีดยางนะครับสไตล์ผมนะครับสไตล์เซียนอ้วนที่ใส่เป็นประจำในการกรีดยางแต่ละมื้อนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ เพิ่งเบิ่งเซียนอ้วนครั้งแรกนะครับเพิ่งเบิ่งเซียนอ้วนครั้งแรกก็สิแนะนำก่อนนะครับว่า ช่องของเซียนอ้วนนะครับ เป็นช่องที่กับเฮ็ดเกี่ยวกับ คลิป การเก็บเกี่ยวผลผลิตจากต้นยางนะครับ การดูแลรักษาต้นยางนะครับ แล้วก็อัปเดตราคายางก้อนถ้วยนะครับ ราคาประมูลหน้าร้านนะครับ ในแต่ละนัดว่าสิ ได้จักบาทนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เปรียบเทียบกับทาง จังหวัดของพี่น้องนะครับ ว่าราคามีแนวโน้มที่ไปในทิศทางใดนะครับ อันนี้คือ ช่องของเซียนอ้วนนะครับ กลับมาเบิ่งกันเลยนะครับ การกรีดยางสไตล์เซียนอ้วนนะครับ ครับก็มาเบิ่งวิธีแรกกันเลยนะครับ วิธีแรกก็คือการ กรีดแบบ กระตุกข้อมือนะครับ กระตุกข้อมือ แบบตวัดมีดออกด้านนอกนะครับ เปลือกยางเขาจะหลุดออกเป็นชิ้นๆนะครับ เบิ่งกันเลยนะครับ เริ่มแรกเขาก็จิกเริ่มครับจิกเริ่ม นะครับจิกเริ่มเห็นแนวท่อน้ำยางแล้วเขาก็กรีดมาเลยนะ นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ วิธีนี้สิมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาเขากรีดออกเปลือกยางหลุดออกเป็นชิ้นๆแล้วอะ เปลือกยางมันจะตกลงไปในถ้วยครับถ้วยยาง เศษเปลือกยางน้อยๆที่เขาขีมีดนะครับ มันจะตกลงไปในถ้วย ก็จะเฮ็ดให้เขาเสียเวลานิดนึงในการเคาะออกหรือว่าเก็บออกนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ที่เซียนอ้วนใส่นะครับ ครับวิธีต่อไปก็คือการกระตุกตรงนะครับ การกระตุกตรง ครับวิธีต่อไปก็คือการกระตุกตรงนะกระตุกตรงดึงด้วยท่อนแขนนะครับ ดึงด้วยท่อนแขน กลับมาเบิ่งกันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ที่เป็นวิธีที่สองนะครับ ที่ผมเซียนอ้วนใส่เป็นประจำนะครับ วิธีการกระตุกตรงนะครับ กระตุกตรงดึงด้วยท่อนแขนนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับ สำหรับวิธีที่3นะครับวิธีที่3เป็นวิธี ที่ ชาวสวนยางนิยมใช้กัน มากที่สุดนะครับ เป็นวิธีที่3คือการกระตุกข้อมือนะครับกระตุกข้อมือ ลักษณะเมื่อเขาจะจับมีดกำอยู่ลักษณะนี้เขาก็จะกระตุกลักษณะนี้นะครับกระตุก อันนี้คือลักษณะกระตุกแบบบ่มีมีดนะครับ จะเฮ็ดแบบนี้กระตุกข้อมือนะครับ ถ้ามีมีดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กระตุกแล้วก็ดึง นะครับกระตุกพร้อมดึงนะครับ ดึงมีดกระตุกพร้อมดึงพร้อมนะครับก็มาเบิ่งกันเลยนะครับ นะครับ นี่เป็นวิธีการ กระตุกข้อมือนะครับกระตุกข้อมือที่ชาวสวนนิยมใส่กัน มากที่สุดนะครับเป็นวิธียอดฮิตนะครับ แล้วก็ที่เปิดท่อน้ำยางได้ดีก็วิธีอื่นนะครับ แต่ว่าวิธีอื่นก็เปิดได้ดีกันละแต่ว่า วิธีนี้จะดีกว่าหมู่นิดนึงนะครับจะดีกว่าหมู่นิดนึงนะครับ การกระตุกข้อมือนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการกรีดยาง3แบบนะครับที่เซียนอ้วน กรีดอยู่เป็นประจำนะครับใส่อยู่เป็นประจำนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เบิ่งคลิปเซียนอ้วนแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปเซียนอ้วนพอมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเซียนอ้วนเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางคือเก่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนอ้วนก็ขออนุญาต ไปกรีดยางต่อนะครับไปกรีดยางต่อนะครับ มื้อนี้มากรีดยางยามมื้อแลงนะครับมากรีดยางยามมื้อแลง ฤทธิ์ของโนอื่นนะครับฤทธิ์ของโนอื่นบ่กล้ากรีดกลางคืนนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ